สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแพทเช่นเคย วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยว เรียงลำดับจำนวนนะคะ การเรียงลำดับจำนวนจาก 11 ถึง 20 นะคะ 11 ถึง 20 ดูนะคะ เรียงลำดับจำนวน 12โอเค 18 12 และก็20 แล้วก็ 14 ใช่ไหมคะ เราก็จะเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ แถวนี้มีสตรอเบอรี่ 18 ใช่ไหมคะ มีเบอร์รี่ 12 ใช่ไหมคะ จะได้ว่า 18 มากกว่า 12 หรือ 12 น้อยกว่า 18 ใช่ไหมคะ ต่อไปเปรียบเทียบลำดับที่ 2 เป็น 12 กับ 14 ใช่ไหมคะ เบอร์รี่มี 12 ใช่ไหมคะ ทีนี้มีบลูเบอร์รี่ 14 แสดงว่าเราจะได้ว่า 12 น้อยกว่า 14 หรือ 14 มากกว่า 12 สำหรับโจทย์ข้อนี้แสดงว่า 12 มีค่าน้อยที่สุด จากตรงนี้นะคะ 18 กับ 14 เมื่อกี้เราดูไปแล้วใช่ไหมคะว่า 18 นั้นมากกว่า 14 หรือ 14 น้อยกว่า 18 แล้วก็ 18 มากกว่า 12 และ 18 มากกว่า 14 แสดงว่า 18 นั้นมากที่สุดใช่ไหมคะ จากการเปรียบเทียบ 18 กับ 12 12 กับ 14 และ 18 กับ 14 เราสามารถสรุปได้ว่า 18 มากกว่า 12 แล้วก็ 18 มากกว่า 14 หรือ 12 น้อยกว่า 14 และ 12 น้อยกว่า 18 นะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาเรียงลำดับจำนวนนับ 18 12 และ 14 จากน้อยไปหามากได้นะคะ ตัวอย่างเช่น 12 14 แล้วก็ 18 และเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ได้เป็น 18 14 แล้วก็ 12 นั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียงจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมากนั่นเองค่ะ ตัวอย่างก็จะเป็น 7 1 4 9 ใช่ไหมคะ ขอให้เรียงจากมากไปน้อย เด็กๆก็สามารถเรียงได้เป็น 9 7 4 1 นะคะ แล้วก็เรียงจากน้อยไปมากก็จะเป็น 1 4 7 9 นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ